เริ่มได้เลยนะ เตะขวาเข้าไป ว่ายังไงฮะซุปเปอร์ไฟ กำหนดการแข่งขันมีเพียง3 ยกเท่านั้นนะ อยากจะทำอะไรต้องรีบเตะขวาเข้าไปแล้วซุปเปอร์ไฟ ชก เตะซ้ายไม่โดน สิงห์น้อยว่าไงฮะสิงห์น้อย ยังพยายามจับจังหวะอยู่นะฮะสิงห์น้อยฮะยังล้อหลอกอยู่นะฮะ ซุปเปอร์ไฟว่าไงฮะ กรรมการบอกนักมวยทั้งคู่นะฮะต้องออกอาวุธด้วยนะฮะอย่าเต้นนะฮะ ว่ายังไงฮะ ต่อยขวาเข้าหน้าซุปเปอร์ไฟ ก็โหสิงห์น้อยต่อยขวาต่อยขวาไม่โดน เอาแล้วต่อยขวาเข้าไป สิงห์น้อยสิงห์น้อย สิงห์น้อย โอ้ยอ้าวหมดยกที่หนึ่ง ตัวนายน้อยทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตพบกับเพชรเจ็ดสี ต่อพระเดลื่นหลัวแตกนะฮะ เอาเลยค่ะ ซุปเปอร์ไฟว่าไงฮะซุปเปอร์ไฟ ซุปเปอร์ไฟเตะซ้ายต่อยขวาต่อยโอ้โหต่อยเข้าเต็มหน้าเลยนะที เตะซ้ายซุปเปอร์ไฟเตะขวาโอ้โห สิงห์น้อยว่าไงสิงห์น้อยเตะขวา สิงห์น้อยอ้าวสิงห์ไม่โดน ซุปเปอร์ไฟว่าไงฮะ ซุปเปอร์ไฟซุปเปอร์ไฟว่าไงเตะขวา ต่อยหนึ่งสองโอ้โหสิงห์น้อยสิงห์น้อยเตะขวาสิงห์น้อยเตะขวาต่อยขวาซุปเปอร์ไฟตีเข่าโอ้โห มันละมันแล้วมันละเอาโหเอายังไงฮะยังไงฮะ เตะขวา ต่อยหนึ่งสอง ซุปเปอร์ไฟฮะซุปเปอร์ไฟหรือว่าสิงห์น้อยโอ้โห ต่อยขวาโอ้โหเตะสิลูกเตะกันสิลูก ว่าไงฮะสิงห์น้อยสิงห์น้อยเตะ สิงห์น้อยเตะเอายางแตกหรือเปล่าฮะซุปเปอร์ไฟ ซุปเปอร์ไฟยางแตกหรือเปล่า โอ้สิงห์น้อยตีขวาตีขวาแทงเอาขวาโอ้ยโอ้ยกองเชียร์ทางด้านมุมน้ำเงินว่าไงฮะขอเสียงหน่อยครับ โอ้โหสิงห์น้อยสิงห์น้อยเตะขวาสิงห์น้อยสิงห์น้อยขอกองเชียร์สิงห์น้อยเลยครับขอกองเชียร์มุมแดงเลยครับ อ้าวหมดยก โอ้โหต่อยกันดูเดือดทั้งคู่เลยนะสำหรับคู่นี้นะว่าคู่นี้ยกสุดท้ายนะยกที่3แล้วกองเชียร์จากด้านมุมแดงจ๋าขอเสียงหน่อยจ้า ว่าไงฮะ ว่าไงฮะซุปเปอร์ไฟ ซุปเปอร์ไฟจดจดจ้องจ้องอยู่นะ กองเชียร์สั่งเดินนะกองเชียร์สั่งเดินนะ ซุปเปอร์ไฟต้องเดินเดินแล้วต่อยด้วย อย่าคิดนะคิดนานอย่าคิดนาน สิงห์น้อยก็ต่อยไม่หยุดเลยนะว่าไงฮะซุปเปอร์ไฟต่อยขวาต่อยขวา สิงห์น้อยเอ้ยกรรมการห้ามหยุด โอ้ย เดินดิ ต่อยขวา สิงห์น้อยสุดยอดจริงฮะผิวออกไปได้ ซุปเปอร์ไฟก็เดินเข้าไปฮะซุปเปอร์ไฟเตะขวา ซุปเปอร์ไฟเข้าไป ซุปเปอร์ไฟเข้าไปเตะขวาเตะซ้ายแทงเข่าขวาแทงเข่าขวา สิงห์น้อยสิงห์น้อยว่าไงสิงห์น้อยต่อยขวา โอ้มวยทันกันเลยนะสำหรับคู่นี้นะ สุดยอดจริงเตะซ้าย ซุปเปอร์ไฟว่าไงฮะซุปเปอร์ไฟว่าไงฮะ ซุปเปอร์ไฟฮะกองเชียร์สั่งเดินแล้วนะ ซุปเปอร์ไฟว่าไงฮะกองเชียร์สั่งเดินนะ ว่าไงฮะว่าไงฮะสิงห์น้อยว่าไงสิงห์น้อยว่าไงเตะซ้ายเตะขวา เฮ้ย โอ้โหทันกันนะคู่นี้นะเตะซ้าย ว่ายังไงฮะว่ายังไงฮะ โอ้โหเตะขวาหมดยกสุดท้ายโอ้โห สุดยอดจริงๆนะสำหรับการแข่งขันชกมวยในคู่นี้นะเดี๋ยวเรารอผลการตัดสินสักครู่เดียวใครจะเป็นผู้ชนะนะ นักมวยทางด้านมุมแดงสิงห์น้อยนกยีลาดกระบังนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะสุดยอด